สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น route การเดินของตัวละครยูกินะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเป็นพิเศษเพราะผมชอบตัวละครที่ใช้ดาบซามูไรนะครับ สำหรับตัวละครยูกิเนี่ยจะขายอยู่ที่ราคา 75,000 เหรียญทองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดอยากซื้อก็ต้องอดทนเก็บตังค์นิดนึงนะครับ ตัวละครยูกิเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ถนัดอาวุธประเภทคมดาบถึงขั้นดีบวกนะครับเรียกง่ายๆว่าสายดาบเลยนะครับ skill แรกครับเป็น skill ติดตัวถ้าเกิดเลือดเกิน 80% นะครับพลังโจมตีกับพลังป้องกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 8% ฉะนั้นพยายามเลี้ยงเลือดยูกิให้เกิน 80% เข้าไว้นะครับแล้วตัวเราจะถึกขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้น ส่วน skill นี้นะครับอุจิโอโตชิ เมื่อกดใช้ใส่เป้าหมายนะครับเป้าหมายจะติดสถานะใบ้ก็คือใช้ skill ส่วนเราไม่ได้นะครับเป็นระยะเวลา 8 วินาที แล้วถ้าเกิดเลือดเราเกิน 80% ผลของ skill นี้ทำงานอยู่นะครับ เมื่อเราใบ้ใส่ศัตรูเนี่ยไอช่วง 8 วิเนี่ย เราจะตีแรงขึ้นอีก 10 หน่วย พอเข้าใจ concept ใช่ไหม เลือดยูกิเกิน 80 เจอหน้าศัตรูกดใบ้จากนั้นตีด้วยความรุนแรงโพะโพะโพะชับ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  ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดู route การเดินของตัวละครยูกิกันนะครับ เหมือนที่ได้เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าผมค่อนข้างชื่นชอบตัวละครที่ใช้ดาบซามูไรนะครับฉะนั้น route นี้เลยจะเป็นดาบซามูไรที่ชื่อว่าโมโนโฮชิซาโอะนะครับก็คือดาบแดงๆนี่นะครับมีประกายไฟด้วยนะ สำหรับ route นี้นะครับเราจะเริ่มกันที่วัดครับ พอมาถึงวัดปุ๊บนะครับสิ่งที่ต้องเก็บก็คือดาบคาตานะนะครับมันจะ drop เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ เจอที่คาดผมเอาใส่ในตัวนะครับ ที่นี่เราจะได้เครื่องประดับชิ้นหนึ่งนะครับเป็นเครื่องประดับสีฟ้า โดยการเก็บพระไตรปิฎกบวกกับบักฮื้อนะครับ นี่นะพระไตรปิฎกบวกบักฮื้อเราจะได้เป็นพุทธสรีระนะครับ สิ่งที่ต้องออกไปจากวัดนะครับก็คือผ้ากับกระดาษหนา ได้ครบตามนี้นะครับไปจุดที่2ที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลนะครับ เก็บเสื้อกาว1อันนะครับเมื่อรวมกับผ้าที่วัดเราจะขึ้นเป็นชุดเดรส และที่โรงพยาบาลเนี่ยมันยัง drop กรรไกรนะครับ เอากรรไกรบวกกับชุดเดรสเราจะได้เป็นกี่เผา เท่านี้ตัวเราก็จะเริ่มถึกแล้วนะครับเจอปากกาหมึกซึม craft กับกระดาษหนาเราจะได้เป็นพิมพ์เขียวนะครับเจอรองเท้าแตะเอาใส่ในตัว สิ่งที่ต้องออกไปนะครับก็คือค้อนกับแอลกอฮอล์อย่างละหนึ่งนะครับซึ่งในตัวของแอลกอฮอล์เนี่ยผมแนะนำนิดนึงว่าถ้าเกิดเราเก็บแอลกอฮอล์ได้แค่ชิ้นเดียว อย่าเอาไป craft เป็นโซจูเล่นนะครับเพราะต้องจำไว้เสมอว่าแอลกอฮอล์1อันตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเอาไป craft ชุดม่วงนะครับฉะนั้นเอาติดตัวไว้ได้1อันนะครับอย่าไป craft เล่นหมด ได้ครบตามนี้นะครับไปที่สลัม ที่สลัม ได้เศษโลหะชิ้นแรก ผมแนะนำว่าคราฟรองเท้าก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วมันจะได้ประหยัดช่องด้วยนะครับ คราฟเป็นรองเท้าก่อนนะครับ เป็นรองเท้าส้นสูง เจอเศษโลหะอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอาค้อนทุบมัน เราจะได้เป็นแผ่นโลหะเนี่ย2อันนะครับ ซึ่งแผ่นโลหะตรงเนี้ยเราต้องใช้2ชิ้นพอดี อันแรกคือเอาขึ้นดาบม่วงนะครับ อันที่2เอาขึ้นเกราะแขนม่วง ฉะนั้นพอเราทุบมันโป๊ะนะครับ แผ่นแรกไหลเลยครับ ไปดาบโอดาชิ หลังจากนั้นไปดาบม่วงโมโนโฮชิซาโอะ สรุปก็คือ เอาเศษโลหะ เคาะปุ๊บกลายเป็นแผ่นเหล็ก ขึ้นดาบม่วงได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงเก็บไว้ก่อน เดินหาปลอกอุ่นแขนให้เจอ พอเจอปุ๊บเราก็จะขึ้นเป็นเกราะแขนได้ เจอไฟแช็กนะครับ คราฟกับแอลกอฮอล์จะได้เป็นสุราซอกัม แต่สุราตรงนี้ได้มาแค่ขวดเดียวนะครับ อย่ากินเล่น ส่วนไฟแช็กเนี่ยทิ้งได้ ถ้ากรณีช่องมันจะเต็มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ได้ครบตามนี้แล้วนะ หลังจากนั้นไปที่ป่าครับ ที่ป่านะครับ ถ้าเจอกิ่งไม้เมื่อรวมกับที่คาดผม เราจะได้รัดเกล้านะครับ ถ้าเจอสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ทีนี้แหละชุดม่วงมาแล้วนะครับ สมุนไพรพื้นบ้านบวกกับสุราซอกัม เราจะได้เป็นเหล้าตัวนี้ ซึ่งได้3นะครับ กินเล่นได้2 เพราะว่าเราต้องเหลือไว้1 1อันนั้นรวมกับกี่เพาในตัว จะได้เป็นอาภรณ์เจ้ามังกร ก็คือขึ้นชุดม่วงได้เลย เห็นไหมเจอสมุนไพรชิ้นเดียวนะครับ ขึ้นชุดม่วงได้เลย หลังจากนั้นเดินหาแร่เหล็กกับกรงเล็บนะครับ อย่างละ1คราฟรวมกันเป็นกรงเล็บเหล็ก และขึ้นเป็นแขนสกัดดาบก็คือแขนม่วงนะครับ เหล็กที่เหลือเอาทิ้งได้เพราะว่ามันเก็บมาเนี่ยมันได้มากกว่า1ชิ้นนะครับ สิ่งที่ต้องออกไปจากป่าก็คือขนนกครับ หลังจากนั้นไปที่โบสถ์นะครับ ที่โบสถ์หาไม้กางเขน2อันนะครับ อันแรกเมื่อรวมกับเสื้อหล่อนะครับ เราจะได้เป็นเสื้อหล่อบิชอปและเมื่อรวมกับขนนกเมื่อกี้ เราก็จะได้เป็นขนปีกนางฟ้านะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้มันก็คือผังการขึ้นหมวกทองอันนี้นะครับ เห็นไหม ไม้กางเขนบวกเสื้อหล่อเป็นเสื้อหล่อบิชอปบวกขนนกนะครับ กลายเป็นขนปีกนางฟ้า เอาค้างไว้ในตัวก่อนนะครับ ทีนี้ไม้กางเขนอีกหนึ่งอันนะครับ เราจะต้องเอาไปรวมกับจอกศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจะหายากนิดนึง เพราะมันมีแค่ชิ้นเดียวที่โบสถ์ ฉะนั้นใน route การเดินนะครับ ใน route เนี้ย key ของมันก็คือโบสถ์นะครับ ถ้าโบสถ์ไม่ปิด มันจะดีมากนะครับ แล้วเราก็ต้องรีบมาที่โบสถ์ด้วย โฟกัสเลยครับว่า เอ้ยทำไงก็ได้รีบ craft ของตรงนี้ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อไปโบสถ์ก่อนโบสถ์จะปิดนะครับ กลับมาต่อ ไม้กางเขนรวมกับจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะได้เป็นมรดกแห่งนักบุญ นี่นะครับจอกศักดิ์สิทธิ์รวมไม้กางเขนมรดกแห่งนักบุญทีนี้เมื่อมรดกแห่งนักบุญนะครับรวมกับพุทธสรีระสองศาสนาเจอกันนะครับเราจะได้เป็นเครื่องประดับสีม่วงนะครับที่มีชื่อว่า Veritas Lux Mia ก็คือจบแล้วนะครับ อ่ะทีนี้จะเห็นได้ว่าใน route นี้นะครับเรายังขาดในเรื่องของรองเท้าแล้วก็หมวกสีทองนะครับสิ่งที่ขาดหายไปจริงๆมันมีแค่2อย่างเท่านั้น1ก็คือเศษแก้วอีกอันหนึ่งก็คือลวดนะครับเศษแก้วตรงนี้เราต้องใช้2ชิ้นนะครับชิ้นแรกขึ้นเป็นรองเท้าส้นสูงฆาตกรครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับเอามารอรวมขึ้นเป็นหมวกม่วงนะครับ ฉะนั้น ถ้าเกิดโรงแรมไม่ปิดเป็นจุดที่ดีมากเราจะเจอทั้งแก้วแล้วก็หินนะครับหินเนี่ยเก็บแค่ครั้งเดียวมันได้หลายก้อนเนาะส่วนแก้วเนี่ยต้องเดินหาให้ได้2อันนะครับทุบให้มันได้2เศษเศษแรกขึ้นรองเท้าก่อนเศษที่2เอาเก็บไว้ในตัวนะครับหลังจากนั้นวิ่งหาลวดชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ ทีนี้เมื่อลวดนะครับรวมกับรัดเกล้าเราจะได้เป็นหมวกเทียร่ามาเมื่อรวมกับเศษแก้วนะครับเราจะได้เป็นเทียร่าผนึกแก้วและเมื่อรวมกับขนปีกนางฟ้าเราก็จะได้เป็นหมวกทองเทียร่าแห่งแสง อันนี้คือกรณีโบสถ์ไม่ปิด แต่ถ้ากรณีโบสถ์ปิดนะครับไปไม่ทัน ตัวของพุทธสรีระเนี่ยจะไม่สามารถคราฟขึ้นเป็นอย่างอื่นได้ก็คือเราจะมีแค่ประดับสีฟ้าแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับส่วนหมวกก็เหมือนกันครับเราก็จะไม่ได้ขนปีกนางฟ้าในฝั่งนี้ หมวกเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับคราฟเป็นหมวกม่วงได้เหมือนกันก็คือแค่ไปหาเศษแก้ว1ชิ้นนะครับกับลวด1อันก็สามารถขึ้นเป็นเทียร่าผนึกแก้วได้ก็คือแค่เปลี่ยนเป็นหมวกม่วงนะครับหรือในกรณีถ้าเราเจอมิทริลก็สามารถเปลี่ยนหมวกตรงนี้เป็นมิทริลได้ สมมุติโบสถ์ปิดนะสมมุติโบสถ์ปิดก็เปลี่ยนเป็นหมวกมิทริลก็ได้อันนี้แล้วแต่เราหมวกเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นแต่ถ้าโบสถ์ไม่ปิดและเดินได้ตามนี้นะครับเราก็จะได้ของตามนี้เลย แต่พอได้ของตามนี้ปุ๊บอย่าเพิ่งไปบวกนะครับเพราะเงื่อนไขของตัวยูกิก็คือเลือดต้องเกิน80ฉะนั้นผมแนะนำไม่ว่าจะได้ของตามนี้หรือโบสถ์ปิดก็ตามนะครับ เมื่อของพร้อมบวกให้ไปหายาเลือดก่อน โดยอาจจะหาไฟแช็กนะครับกับหินลับมีดเอามาคราฟเป็นหินลับมีดร้อนนะครับแล้วไปเดินหาปลาแล้วปลามารวมกับหินลับมีดเนี่ยมันก็จะได้ไอเทมเพิ่มเลือดนะครับก็คือทำยังไงก็ได้หลังจากจบ route คิดว่าของ full แล้วเนี่ยไปหายาเพิ่มเลือดก่อนนะครับเอาสัก2ช่องนะครับ ประมาณนี้เพื่อให้เลือดเราเกิน80เวลาบวกมันจะได้สบายนะครับก็สำหรับ route การเดินของตัวละครยูกินะฮะย้ำอีกครั้งว่าโบสถ์คือสิ่งสำคัญฉะนั้น1 2 3 4เราต้องรีบเดินนะครับเดินเสร็จปุ๊บนะครับมาหาแล้วคราฟอันนี้ให้ครบหลังจากนั้น รีบไปหาเศษแก้วกับลวดเพื่อไปเอายา ทีเนี้ยพอเราได้ของครบตามนี้นะครับแล้วก็มียาก็สามารถไล่ฆ่าได้แล้ว ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของ gameplay วิธีการ craft ของหาของรวมไปถึงความโหดของยูกิป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
準備はできましたか？
ได้เวลาออกล่าครับไปเริ่มกันที่วัดเลย
では、頑張って生き残ってください。では、
หวังว่าจะอยู่ไม่นานนะที่วัดเนี่ยอยู่วัดนานๆแล้วร้อนเอ้ยเจอบักคือแล้ว
参ります。
สวยงาม กระดาษหนา คาตานะมาแล้วครับ โอ้โหเจอดาบมาซามุเนะ คือดาบเนี้ยมันต้องไปหาดาบอีกเล่มหนึ่งนะครับซึ่งมันสุ่ม แล้วพอรวมกันมันจะได้ดาบสีม่วง แต่ว่า ผมจะเอาแบบวิธีทางแห่งความชัวร์นะฮะแต่ว่าเราจะติดดาบเล่มนี้ไว้ก่อนเอาไว้ฟันคนเนาะเผื่อเจอระหว่างทาง ที่คาดผมเรียบร้อยทีนี้ก็เหลือ เจอแล้วครับพระไตรปิฎกมา ทีนี้ก็ไปโรงพยาบาล มาแล้วปากกา พิมพ์เขียว เฮ้ย ผมลืมผ้าครับ ลืมหาผ้า เนี่ยตื่นเต้นนะเจอแล้วอ่ะกลับไปใหม่ โทษทีครับ <laughs> เพลินเพลิน เสื้อกาว นี่ไงถ้าไม่ได้ผ้ามันจะไม่ได้ชุดเดรสนะครับ ค้อน สวยงาม เจอแล้วกันไกลได้เวลาทิ้งดาบมาสมุเนะครับหวังว่าจะไม่มีคนมาเก็บนะ โอเคขึ้นกี่เผาครับฟึบ ด้วยความรวดเร็วอุ้ยโอ้โห
腰が切り落とします。
นี่ไง ใบก่อน อย่าหนีนะ ติดกาด นี่นะ18นี่แค่ดาบเขียวโอ้ย เขาหนีครับ ใส่รองเท้าแตะเลย เฮ้ยโอ้โหโดนสะกิดอีกแล้วอะไรมันจะฮอตขนาดนี้ได้เลยก็มาดิครับก็มาดิครับ
腰が
หนียังเนี่ย น่าจะหนีแล้ว
油断は禁物。
อุ๊ยไปซะที่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> สงสัยแอบไปปั๊มยามาจะเอาได้รู้เรื่อง damage เราแรงกว่าครับ
腰が
ไม่ไปแตกนะบอกไว้ก่อนเกรงละ
誰かが死亡しました。
เก็บยาแป๊บอ้าวเขาหนีไปตายที่อื่นครับ <laughs> โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยไม่ยอมให้เราฆ่าโอเคได้แอลกอฮอล์นะครับนี่ก็ย้ายไปสลัมครับ
油断は禁物です。
อ้าวนี่ยังมีคนอยู่
切り落とし。
มา พร้อมบวกอะตอนนี้ เจอแล้วครับแร่เหล็กใส่รองเท้าก่อน ไฟแช็ก ครับก่อนเลยครับ แล้วทิ้งไฟแช็ก อ่ะ มาละเศษโลหะ ได้เวลาคราฟครับ ขึ้นดาบโอดาชิแล้วต่อเป็นดาบโมโนโฮชิซาโอะ ทีนี้แหละใครมาตัวขาดมานะบอกได้คำเดียว ปลอกอุ่นแขนขึ้นเกราะแขนต่อสวยงามครับได้เวลาย้ายโซนไปป่า มีคนไหม
油断は禁物です。
ไม่มีมีแต่นก
切り落とします。
เคได้ขนนกพอดีเลย มาแล้วกรงเล็บ แร่เหล็กกิ่งไม้เต็มงั้นคราฟก่อนครับมา ขึ้นปอกแขนม่วงอ่ะทิ้งแล้วก็เก็บ ฟึบ ทำรัดเกล้าครับ สวย อยู่ไหนหนอเจอแล้วสมุนไพร ทีนี้ขึ้นเกราะม่วงครับ เรียบร้อย ปะโบสถ์ โชคดีโบสถ์ไม่ปิด ไม้กางเขน สวย มือเร็ว <laughs> นานๆเจอที ได้เสื้อหล่อมาแล้วเป็นเสื้อหล่อบิชอป ขึ้นเลยครับ ฟึบ ทิ้งไว้ในตัว หาต่อ มาแล้วไม้กางเขนอันที่สองทีนี้เหลือจอกศักดิ์สิทธิ์ เรียบร้อย ขึ้นเลย เนี่ยสองศาสนาเจอกัน มาหาแก้วกับ
切り落とします。
ก้อนหิน ทีเดียวแตกแล้ว
腰が抜けています。
เอ้าเจอหมาฟันหมาดิครับ ติดกาด แล้วยังไงหมากัดแทบไม่เข้า มาแล้วแก้วน้ำ ทีนี้หาก้อนหิน เจอแล้ว ทุบโป๊ะ คาบรองเท้าม่วงก่อน โอเค หาแก้วต่ออีกหนึ่งใบ ช่องเต็มแล้ววะ <laughs> เจอละ ต้องเลือกทิ้งอะไรบางอย่างมาเช็คแล้วกัน โอเค มา เก็บปุ๊บ อ่ะ ทิ้งหินเก็บไฟแช็กคืน เราต้องทำอาหารนะครับ เฮ้ยโอ้โหโดนสะกิดได้เดี๋ยวแป๊บ
油断は切り落とします。
กำลังจะย้ายแผนที่พอดีอย่าหนีนะอีกทีเดียว
腰が
มับ
ダブルキル。
เรียบร้อยครับ สวยงาม ไปลวด อุโมงค์ ปึ๊บ เกือบลืมเลยว่าต้องคราฟอะไรเจอคนฟันคน โอ้ยของเราโคตรนำเลยครับเขาสู้เราไม่ได้หรอก มาเจอลวดพอดีอีกอย่าหนีนะ เขาคงไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับนี่คือของฟู พร้อมแล้ว เราจะล่าคนไปด้วยหาอาหารไปด้วย
油断は切り落とします。
เฮ้ยเจอ เรียบร้อยทีเดียวแตกครับ โอเค ไม่มีแล้วมั้งคนไปย้ายแผนที่ครับหาต่อ มีไหม
腰が
นี่ไง
クワドラキール。
ยูกิเหมือนกันแต่ของมันสู้กันไม่ได้นะครับ
腰が抜け切り落とします。
อันแน่ เรียบร้อยใบครับ
油断は
แล้วยังไงอีกทีเดียวขอ
腰が抜けています。
หนีทัน
油断は切り落とします。
เจอแล้วนี่เอง
勝つ。
ดื้อแล้วเราอะเรียบร้อยเขายอมมอบแล้วครับไม่หนีแล้ว ของมันสู้ไม่ได้แล้วนะครับ5 คิวแล้วก็ชนะด้วยสวยงามครับ นี่ก็คือรูทการเดินของตัวละครยูกินะครับสายดาบซามูไร แถมได้หมวกทองด้วยบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขในการเล่นตัวละครยูกินะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ